ในปลายราชวงศ์ฮั่น แผ่นดินที่เคยรุ่งเรืองด้วยความสงบสุข กลับถูกกลืนกินด้วยความเสื่อมทรามและความมืดมิด เสียงกลองศึกก้องสะท้านเหนือท้องฟ้า เมฆดำปกคลุมเมืองหลวง ราวกับสวรรค์เองยังร่ำไห้กับโชคชะตาแผ่นดิน ประชาชนเดือดร้อน ทุกหย่อมหญ้าเต็มไปด้วยความหิวโหยและโรคระบาด เด็กผอมสู แม่อุ้มลูกนั่งข้างถนน ข้าวของถูกเผาทำลายเกลื่อนตลาดที่รกร้าง และในความสิ้นหวังนั้น กลับมีเสียงโห่ร้องดังกังวาน โจรโพกผ้าเหลืองลุกฮือทั่วทั้งแผ่นดิน มือชูคบเพลิง แบนเนอร์สีเหลืองสะบัดกลางสายลม เมืองแล้วเมืองเล่าตกอยู่ในเงื้อมือของพวกมัน เพลิงสงครามเผาผลาญทุกหัวเมือง แผ่นดินจีนถูกโอบล้อมด้วยเปลวไฟและความโกลาหล